ฉิบหายเพราะจระเข้ ภิกษุทั้งหลาย ภัยอันเกิดแต่จระเข้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ คนบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่า เราถูกความเกิด ความแก่ และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ ดังนี้ ครั้นบวชแล้ว เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ย่อมว่ากล่าวสั่งสอนเธอว่า สิ่งนี้ท่านควรเคี้ยว สิ่งนี้ไม่ควรเคี้ยว สิ่งนี้ท่านควรบริโภค สิ่งนี้ไม่ควรบริโภค ท่านควรเคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่ม แต่ของที่ควร ไม่ควรเคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่ม ของที่ไม่ควร ท่านควรเคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่ม แต่ในการที่ควร ไม่ควรเคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่ม นอกกาล ดังนี้ เธอนั้นหวนระลึกไปว่า เมื่อก่อนเราอยู่ครองเรือน ปรารถนาสิ่งใด ก็เคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่ม สิ่งนั้น เคี้ยว กิน ลิ้ม ดื่มได้ ควรและไม่ควร ได้ทั้งในการที่ควรและนอกกาล ชรอยท่านจะห้ามปากของเราในของเคี้ยวของฉันอันปราณีต ที่คฤหบดีผู้มีศรัทธา นำมาถวายนอกกาลในเวลากลางวันดังนี้ เธอก็โกรธ แค้นใจบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชนิดนี้เรียกว่า ผู้กลัวภัยอันเกิดแต่จระเข้ แล้วจึงบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลาย คำว่าภัยอันเกิดแต่จระเข้นี้ เป็นคำแทนชื่อสำหรับเรียกความเป็นคนเห็นแก่ทอง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ภัยอันเกิดแต่จระเข้แล